ผมชื่อวีฮอฟเฟนครับ วันนี้ผมใส่สีชมพู ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ ทุกคนผมหล่อไหมครับ นี่ ใครก็บอกว่าผมไม่ค่อยอ้วนดูสิแต่ดูพุงผมจีตัวพุงผมใหญ่นะ ผมยังเป็นแมวเด็กอยู่เลย แต่ว่าผมตูดใหญ่มาก เฮ้ยเสื้อตัวนี้มันของบีนี่โม แต่โมก็ใส่สวยเหมือนกันนะเนี่ย ผมเป็นแมวตัวผู้นะ มามะ ใส่สีชมพูให้ผมได้ไง มาม่า ถอดให้ผมเดี๋ยวนี้เลยนะ ผมไม่ยอมจริงๆนะ ผมไม่ใช่ตุ๊ด ก็น่ารักดีนะลูก มาม่าอยาก ให้หนูดูเป็นเจ้าหญิงเนี่ยสีชมพูสวยใช่ สวยเนาะ สวยเนาะ เออ สวยก็สวยใช่ไหม <laughs> สวยไหมคะบีเอ้ยไม่ใช่บีสิโมว่าคะ ก็เป็นโมครับ โมสัตว์ ไฮ ผมเพิ่งตื่นมามันก็จับผมใส่เสื้อสีชมพูเลยนะเนี่ย มาก็ว่าน่ารักดีนะ แมวโมสาร์ทอ่ะลิงไปดินมาอ่ะเนี่ย